สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปข่าวเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กับ K WEALTH Wealth Trainer บุษยพันธ์ค่ะ
ครับผมแล้วผม K WEALTH Trainer มนัสวีครับ
โอเค สำหรับรอบนี้นะคะ เราสรุปมาให้ว่าตั้งแต่ต้นปีเปิดมาเนี่ย ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างในตลาดการเงินการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจค่ะ รอบนี้เราสรุปมาให้ห้าข่าว ห้าข่าวด้วยกัน เริ่มกันที่ข่าวแรกก่อนนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกว่าเขามีการปรับอัตราดอกเบี้ยกันไปถึงไหนแล้ว ซึ่งเริ่มต้นกันทางฝั่งต่างประเทศก่อนเลยค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับพี่พึ่งครับช่วงที่ผ่านมาเนาะหลายธนาคารกลางนะครับผมมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยผมขออนุญาตไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับเอาอันแรกก่อนเป็นธนาคารกลางสหรัฐหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อสั้นๆว่าเฟดนะครับเมื่อสักประมาณต้นกุมภานะครับเขามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของเขาเนี่ยมาอยู่ที่ระดับ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการขึ้นดอกเบี้ยก็เหมือนเดิมครับเพื่อที่จะควบคุมเงินเฟ้อซึ่งนักวิเคราะห์เขาเขาก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งที่ใกล้ครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ามีนาเนี่ยเขามองว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะไปแตะเพดานแล้วก็ไม่น่าจะมีการขึ้นอีกนะครับในมุมของ นักวิเคราะห์ที่เขาคาดการณ์กันส่วนถ้าเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า Bank of England นะครับหรือว่า บี โอ อี เนี่ยที่เรารู้จักกันดีอันนี้เขาก็มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันแต่อันนี้ค่อนข้างจะขึ้นเยอะหน่อยนะครับขึ้นที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยไปแตะอยู่ที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นอกจากนี้ครับทาง บี โอ อี เขายังมีการส่งสัญญาณชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผมว่าน่าจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งถัดไปนะครับในช่วงไตรมาสสองสักประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยอาจจะทำให้อัตราดอกเบี้ยของฝั่งธนาคารอังกฤษเนี่ยหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะอีกแล้วนะครับผมน่าจะเป็นแตะเพดานอยู่ที่ระดับประมาณ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะค้างทิ้งไว้ตรงนั้นส่วนถ้าเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับเป็นอีกธนาคารกลางหนึ่งนะครับก็คือธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับอันนี้ขึ้นไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นสู่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆก็คือเป็นเรื่องของการขึ้นมาเพื่อควบคุมเงินเฟ้อแต่ความแปลกของ อี ซี บี คืออย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของ อี ซี บี เนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณค่อนข้างชัดนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับมันก็มีโอกาสสูงที่เขาจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เงินเฟ้อในยุโรปก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ถ้าเข้ามาอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เป็นยังไงครับพี่พึ่งครับ
อืม กลับมาดูแบงก์ชาติกันนิดนึงนะคะ ของทางฝั่งธนาคารกลางแห่งประเทศไทยเราเองเนี่ย ก็มีการขึ้นเหมือนกัน เพียงแต่ต้องบอกว่าแบงก์ชาติขึ้นน้อยกว่าเมื่อเทียบกับต่างประเทศ ของเรารอบล่าสุดเนี่ย ทางกนง.มีการปรับขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ของไทยอยู่ที่ ห หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เน้นสิ่งที่เราจะตามต่อก็คือทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะมีการคาดการณ์นะคะว่าเดี๋ยวในการประชุมครั้งถัดไปที่น่าจะอยู่ภายในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยก็อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกสักประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คงไปจนถึงสิ้นปี ทีนี้กลับมาดูกันนิดนึงเรารู้บนเรื่องอัตราดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยถ้าเอาตัดสโคปมาดูเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นว่าธนาคารพาณิชย์ของไทยหลายๆที่เริ่มมีการทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี้เราอยากจะชวนมาดูนะคะว่าถ้า ปัจจุบันเองเนี่ยตอนนี้อัตราดอกเบี้ยขาเงินกู้แล้วก็ขาเงินฝากเป็นยังไงบ้าง เอ่อเอารอบล่าสุดแล้วกันถ้าตัดมาที่ทางกสิกรไทยนะคะเรามีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นถ้าเทียบบนเงินฝากประจำเนี่ยมีการขึ้นอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดูจากตรงกรอบที่เราให้เอาไว้ตรงที่เราทำแนวไว้ก็ได้ค่ะฝั่งของเงินฝากออมทรัพย์ตอนนี้ยังอยู่เท่าเดิมที่ ศูนย์จุดสองห้า นะคะแต่ถ้าเป็นฝากประจำได้มีการทยอยปรับขึ้นไปแล้ว ฝั่งของเงินกู้ค่ะสำหรับใครที่มีสินเชื่ออยู่ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะมีการปรับเล็กน้อย เอ่อจากที่ทาง อัตราเงินกู้เราจะมีสามตัวเนาะมี เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ แล้วก็ เอ็ม แอล อาร์ พี่เล่าอย่างนี้นะคะว่าฝั่งของเงินกู้เองเนี่ยเอ่อทางธนาคารกลางธนาคารของ K-Bank เองเรามีการปรับแต่ว่าปรับเล็กน้อย โดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ซึ่งเป็นเรทสำหรับรายย่อยหรือว่าเป็นรายย่อยชั้นดีปรับเพิ่มจาก หกจุดห้า เป็น หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปรับเพิ่มประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วน เอ็ม อาร์ อาร์ แล้วก็เอ่อส่วน เอ็ม แอล อาร์ กับ เอ็ม โอ อาร์ เนี่ยขึ้นเพิ่ม เพิ่มเพิ่มขึ้นสูงกว่าเล็กน้อยอย่าง เอ็ม แอล อาร์ เราเพิ่มจาก หกจุดสามเจ็ด เป็น หกจุดห้าเจ็ด นะคะก็คือขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเมื่อสักครู่นะคะเมื่อสักครู่ขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง สำหรับ เอ็ม โอ อาร์ ค่ะขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หกจุดเจ็ดสี่ มาเป็น หกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่ในฝั่งของดอกเบี้ยเงินกู้ กลับมาที่เงินฝากนิดนึงพี่ก็จะให้เป็นเกร็ดไว้ว่าสำหรับคนที่มีเงินเก็บแล้วอยากจะมองหาแหล่งเงินเก็บ เมื่อสักครู่เรามีเงินฝากประจำที่มีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาแล้ว อีกจุดหนึ่งก็คือเงินฝากพวก e-saving ค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยของเงินฝาก e-saving หรือว่าการฝากเงินผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่า เพียงแค่เราเปลี่ยนนะคะจากการฝากเงินออมทรัพย์ธรรมดาไปฝากเป็นออมทรัพย์แบบ K e-saving เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเราได้เพิ่มเมื่อสักครู่คือ ศูนย์จุดสองห้า ถูกไหมคะตอนนี้เราได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแรกแต่ถ้าส่วนที่เกิน หนึ่งแสน บาทไปเราก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้สำหรับ K e-saving ถ้ายังไม่พอคนที่มีเงินเก็บสูงกว่านั้น มันมีอีกชุดหนึ่งก็คือในส่วนของเงินฝากใน ไลน์ บี เค อ่า ไลน์ บี เค เองเนี่ยถ้าเราฝากตามระยะเวลานะคะ คือส่วนที่ไม่เกิน ห้าแสน ถ้าเราฝากเต็มปีก่อน เราฝากเต็มปีได้ดอกเบี้ยเท่ากันที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราฝากอยู่ประมาณ หก เดือน อันนี้เราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเงินฝากเราสูงเกินกว่านั้น คือสูงเกินกว่า ห้าแสน อันนี้ยังไม่ได้รับดอกเบี้ยใดๆ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีเงินเก็บอยู่ในช่วงนี้ เราสามารถขยับขยายจากหรือเปลี่ยนนะคะ จากการเก็บเงินฝากไว้ในออมทรัพย์ธรรมดามาไว้ในบัญชีเงินฝากพวก e-saving พวกนี้ก็ได้ค่ะ จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราที่สูงขึ้น โอเค จบใน part ของดอกเบี้ยเท่านี้ เดี๋ยวเราไปต่อเรื่องที่สองกันนิดนึงว่า เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมามีข่าวเนาะบาส ว่า
อืม
มีคนที่เขาเอาโทรศัพท์เนี่ยไปเสียบสายชาร์จ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยเงินในบัญชีถูกโอนออกหมดเลย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นข่าวว่าสายชาร์จดูดเงิน สายชาร์จดูดเงิน อันนี้บาสจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ
อืม ครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าอย่างที่เราได้เห็นตามข่าวกันเลยก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขามีการเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้นะครับแล้วปรากฏว่ามันมีการมีข้อความแจ้งเตือนนะครับว่าเงินของเขาเนี่ยได้ถูกโอนออกจากบัญชีไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางคุณนลินทร์ฤทธิ์นะครับเปรมอภิวัฒโนกุลเนี่ยหรือว่าอุปนายกสมาคมความมั่นคง ปลอดภัยระบบสารสนเทศเขาก็มีการให้ข้อมูลกับเกี่ยวกับเรื่องของสายชาร์จดูดเงินนะครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยสายชาร์จดูดเงินเนี่ยมันก็มีจริงๆนะครับแต่ว่าเขามองว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเคสนี้นะครับก็ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับทางแบงก์ชาติหรือแล้วก็สมาคมธนาคารไทยนะครับก็มีการตรวจสอบเคสนี้เหมือนกันว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเรื่องของสายชาร์จดูดเงินแต่เกิดจาก คนที่โดนนะครับเขาไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่แฝงมัลแวร์นะครับก็เลยทำให้มิจฉาชีพเนี่ยรู้ข้อมูลการทำธุรกรรมของลูกค้าแล้วก็ควบคุมเครื่องโทรศัพท์นะครับเพื่อทำธุรกรรมจากระยะไกลนะครับแล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีไปนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ ทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับเขาก็มีการออกมาให้คำแนะนำนะครับให้วิธีการตรวจสอบเนาะในกรณีที่โทรศัพท์มือถือของตนเองเนี่ยเอ้ยจะเช็คยังไงว่าเอ้ยโดนพวกแอปพลิเคชันดูดเงินแล้วหรือยังนะครับก็วิธีการเซตวิธีการเช็คก็ง่ายๆครับเข้าไปที่หน้าตั้งค่านะครับแล้วก็เลือกเมนูที่แอปนะครับแล้วก็เลือก ตัวเลือกจุดสามจุดข้างบนนะครับเพื่อเลือกเมนูย่อยนะครับแล้วก็เข้าไปที่การเข้าถึงพิเศษหรือว่า Special Access นะครับถ้าสมมุติว่าเข้าได้ปกติแสดงว่ามือถือเราเนี่ยยังไม่ได้โดนตัว มีการฝังมัลแวร์หรืออะไรนะครับแต่ถ้าหากเข้าไปได้โดยหน้าจอเข้าไปแล้วหน้าจอมันเด้งออกมาอันเนี้ยอาจจะ อาจจะสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าโดนไปแล้วก็แนะนำครับอาจจะแนะนำให้ตัดการเชื่อมเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็สำรองสำรองข้อมูลไว้แล้วก็ทำการรีเซ็ตเครื่องนะครับผมกลับสู่ค่าเริ่มต้นจากโรงงานก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ Android ที่น่า จะพอช่วยได้นะครับส่วนทางฝั่งของระบบ iOS เนี่ยอันเนี้ยก็ด้วยความที่ระบบ iOS เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างแน่นหนาหลายคนที่ใช้ iPhone ก็น่าจะพอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าให้ชัวร์นะครับก็มันก็ยังมีวิธีเช็คกันอยู่นะครับโดยวิธีการเช็คเนี่ยก็คือ ให้เข้าไปที่หน้าตั้งค่านะครับตรงแบตเตอรี่แล้วดูว่าแอปไหนเนี่ยที่ใช้งานหนัก หนักเกินการใช้งานจริงบ้างนะครับเข้าไปดูแอปบนทั้ง iPhone บน iPhone นะครับว่ามีแอปไหนแปลกปลอมติดมาหรือเปล่านะครับถ้ามีให้กดลบทันทีนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือควรที่จะมีการเปิด เตือนเว็บหลอกลวงบน Safari หรือว่าที่เราที่คนที่ใช้ iPhone ใช้กันอยู่นะครับเข้าไปที่ตั้งค่าของ Safari นะครับแล้วก็กดเปิดสวิตช์คำเตือนเว็บไซต์หลอกลวงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการป้องกันนั่นเองครับพี่พึ่งครับ
อืมโอเคขอบคุณค่ะบาสตะกี้บาสให้มาเป็นการตั้งค่าเพื่อป้องกัน โอกาสที่เราจะถูกมาแวร์ทั้งหลายดูดเงินหรือว่ามีการติดตั้งอะไรเข้ามาในเครื่องของเรานี้เพิ่งเพิ่มให้อีกนิดนึงว่าแล้วนอกจากการตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันมีการลดความเสียหายได้อีกสักสองเทคนิคแล้วกันนะคะอย่างอันแรกเนี่ยสำหรับพวกแอปการเงินของเราทั้งหลายเนี่ยเอ่อเมื่อเราเข้าไปในแอปของธนาคารต่างๆเราก็สามารถตั้งค่าเพิ่มได้เหมือนกันนั่นที่ให้สองอันนะอันแรกคือจำกัดวงเงินการเบิกถอนโอนต่อวัน ว่าเราเซตไว้เลยว่าจำนวนเงินที่เราจะสามารถเบิกถอนได้ต่อวันเนี่ยให้มันเป็นวงเงินน้อยๆเพียงพอที่เราใช้หรือถ้าไม่ใช้บางคนอาจจะเซตไปที่ศูนย์แล้วถ้าจะต้องมีการเบิกถอนก็ค่อยไปตั้งค่าใหม่แบบนี้ก็ได้เพราะงั้นอันที่หนึ่งคือจำกัดซะว่าวงเงินที่เราจะเบิกถอนต่อวันเอาให้มันเพียงพอไม่ต้องเยอะเกินไปนะคะส่วนอันที่สองก็คือว่าพินพินที่เราเอาไว้ใช้ในการเข้าแอปการเงินทั้งหลายหรือแอปต่างๆที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราเนี่ย แนะนำว่าเอ่อแอปพินเข้าหน้าจอพินเข้าแอปต่างๆถ้าเป็นไปได้ก็ตั้งให้มันมีความหลากหลายอย่าใช้แค่หนึ่งพินใช้กับตั้งแต่เข้าโทรศัพท์ไปจนถึงการเข้าแอปทุกแอปแบบพินเดียวกันเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้คือว่าถ้าถ้าตัวพวกแฮกเกอร์ทั้งหลายเขาเจอนะว่าพินที่เราใช้พินอะไรปรากฏว่าเจอพินเดียวเข้าได้ทุกแอปอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงค่อนข้างมากพอสมควร โอเคงั้นเราให้แนวทางการป้องกันไปแล้วนะคะไปดูข่าวที่สามค่ะมาที่ข่าวดีๆบ้างแล้วกันว่าทางฝั่งภาครัฐ เขาก็เริ่มมีการเห็นชอบแล้วแหละว่าปีนี้จะมีมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากับผู้ใช้คนในครัวเรือนอย่างพวกเรา จะเห็นว่าบ้านพี่ว่าบ้านบาสเองก็ต้องหน้าค่าไฟขึ้นแหละเพราะบ้านพี่ก็ค่าไฟขึ้นเหมือนกันนี้มาดูกันหน่อยว่ารัฐเขาช่วยเหลือค่าไฟปีนี้กันยังไงบ้างค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางคณะรัฐมนตรีนะครับเขาก็มีการเห็นชอบนะครับเรื่องของการช่วยเหลือค่าไฟนะครับกับกลุ่มเปราะบางนะครับที่ พูดง่ายๆก็คือช่วยเหลือค่าไฟค่าไฟบ้านของคนทั่วไปนะครับที่ใช้ จำนวนไฟเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งถึงสามร้อย หน่วยนะครับผมโดยที่โครงการนี้เนี่ยเขาจะช่วยเหลือนะครับเป็นระยะเวลา สี่ เดือนด้วยกันก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนนะครับถ้าลงไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะช่วยเหลือกลุ่ม แบ่งเป็นขั้นบันไดแล้วกันกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ใช้ ค่าไฟระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะครับอันเนี้ยเขาจะให้ส่วนลดค่าไฟค่าไฟฟ้านะครับจำนวน เก้าสิบสอง จุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยนะครับโดยมี ผลต่างค่า เอฟ ที เนี่ยเรียกเก็บและก็ส่วนลดเนี่ย หนึ่งจุดสามเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือผู้ใช้ไฟระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อย หน่วยต่อเดือนเนี่ยให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยโดยมีค่า โดยมีผลต่างค่า เอฟ ที เรียกเก็บจริงเนี่ยแล้วก็ส่วนลดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
อืม ฟังดูแบบนี้เหมือนเราจะได้ส่วนลดถูกไหมแต่ทีนี้บัสน่าจะมีทำตัวเลขมาให้ว่า
ใช่
ไอ้ค่าที่รัฐรัฐช่วยเหลือในช่วงต้นปีเนี่ยจริงๆแล้วค่าไฟเราเนี่ยขึ้นนะเพียงแต่ขึ้นน้อยกว่าที่มันควรจะเป็น ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงไหมคะว่าช่วงตั้งแต่มกราจนถึงเมษาของปีนี้ค่าไฟที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่กันบ้าง
ใช่ ครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าเรามาดูช่วงมกราถึงเมษาเนาะเทียบกับปีที่แล้วนะครับช่วงตุลาถึงธันวาเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอมันมีมาตรการตัวนี้มามันก็เลยทำให้ แทนที่ปีนี้เนาะเราต้องเสียค่าไฟเพิ่มนะครับกลายเป็นว่าคนที่ใช้ไฟหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเนี่ยอันนี้จ่ายจ่ายค่าไฟเท่าเดิมนะครับส่วนคนที่ ใช้ไฟตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อยหน่วยเนี่ยอันนี้จากเดิมปีที่แล้วเนี่ย จ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเก้า นะครับแล้วแต่ปีนี้จ่ายที่ สี่จุดศูนย์สี่ ถ้าไม่มีมาตรการเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้มันจะทำให้ คนที่ใช้ไฟจำนวนนี้ต้องจ่ายเงินมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันตัวคนที่ใช้ไฟตั้งแต่สามร้อยจนถึงห้าร้อยหน่วยเนี่ยอันนี้ครับก็มีการปรับค่าไฟเหมือนกันเป็น สี่จุดเจ็ดสอง นะครับบาทต่อหน่วยนะครับผม
อืมโอเคเพราะงั้นโดยสรุปตรงนี้ก็คือว่ารัฐได้มีการช่วยเหลือแล้วแหละว่าช่วงสี่เดือนแรกของปีนี้จริงๆเราควรต้องเสียค่าไฟแพงกว่านี้แต่ตอนนี้รัฐเขาช่วยเรามาว่าค่าไฟเราเพิ่มก็จริงแต่เพิ่มเพิ่มขึ้นมาน้อยหน่อยอันนี้ในฝั่งของครัวเรือนนะคะพี่ไปอัปเดตเพิ่มเติมว่าแล้วฝั่งธุรกิจล่ะเพิ่มไหมก็ต้องเรียนว่าตั้งแต่ต้นปีเช่นเดียวกันค่าไฟของภาคธุรกิจเองก็ปรับเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสามสาม บาทต่อหน่วยตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเมษาปีนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วภาคธุรกิจก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยยังไงน่าจะมีการใช้ไฟเพิ่มขึ้นอยู่แล้วดังนั้นเทคนิคหรือว่าสำหรับธุรกิจที่ต้องการมองหาแนวทางการลดค่าไฟของธุรกิจลงก็อาจจะเรื่องของการประหยัดไฟอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแหละอีกส่วนหนึ่งก็คือการติดตั้งพวกแผง Solar Rooftop หรือว่า ตัว หลังคาแสงอาทิตย์นะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเราสามารถมีเงินทุนอยู่แล้วเราก็ใช้เงินทุนเราติดตั้งตัวนี้เพื่อการประหยัดค่าไฟฟ้าในระยะยาวได้แต่ถ้าต้องการเงินทุนเพิ่มเติมทางธนาคารกสิกรไทยเองตัวนี้ก็มีสินเชื่อที่เรียกว่าสินเชื่อ Solar Rooftop เป็นตัวสนับสนุนหรือว่าเป็นตัวช่วยเหลือแล้วกันว่า สำหรับธุรกิจนะคะที่ต้องการวงเงินไปติดตั้งสินเชื่อตัวนี้เอ่อสินเชื่อเอ่อตัวโซลาร์เซลล์สำหรับหลังคาเนี่ยวงเงินที่ให้อยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดตั้งเท่าไหร่เราให้วงเงินเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะเวลาผ่อนชำระอยู่ประมาณสักแปดปีแต่ก็จะมีรายละเอียดเงื่อนไขนะคะไปติดตามอ่านได้บนหน้าเว็บว่า การประกอบธุรกิจจะต้องเปิดมาแล้วกี่ปีหรือถ้าเป็นบุคคลที่จดทะเบียนพาณิชย์สามารถขอได้หรือเปล่าอันนี้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ในลิงก์ที่ให้เอาไว้นะคะส่วนอัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษค่ะเป็น เอ็ม แอล อาร์ ลบหนึ่งต่อปีสำหรับการผ่อนชำระที่ไม่เกินห้าปีนะแล้วก็ถ้าผ่อนยาวกว่านั้นแปดปีก็จะเป็น เอ็ม แอล อาร์ ลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะตัวนี้เป็น ตัวที่เอามาสนับสนุนการลดค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าไฟฟ้าภาคธุรกิจค่ะไป part ที่สี่ค่ะข่าวที่สี่ที่เราเอามายังคงเป็นมาตรการที่รัฐช่วยเหลือนะแต่เป็นอีกเรื่องนึงมาดูเรื่องเราเที่ยวด้วยกันเฟสที่ห้า ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาภาครัฐมีการออกมาตรการเราเที่ยวด้วยกันมาอย่างต่อเนื่องนะ ปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ห้าแล้วเดี๋ยวบาสจะเอารายละเอียดมาเล่านิดนึงว่ารอบที่ห้ารายละเอียดเป็นยังไงส่วนพึ่งจะมาสรุปให้ว่าแล้วรอบที่สี่ล่ะผลของการใช้จ่ายมันมีการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือเปล่าเราไปดูเงื่อนไขกันก่อนค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าใครที่จะเที่ยวช่วงนี้นะครับเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้านี่ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องเข้ามาดูสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเงื่อนไขรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบางจุดก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าครับรอบนี้เนี่ยเขามีการสนับสนุนค่าห้องพักเหมือนเดิมนะครับ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามพัน บาทจำนวนสิทธิ์ ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์นะครับผมก็หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งห้องต่อหนึ่งคืนนะครับสามารถใช้ได้ทั่วประเทศยกเว้น สถานที่เที่ยวที่ตรงกับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านอันนี้จะใช้ไม่ได้นะครับอย่างผมเป็นคน ทะเบียนบ้านผมอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมอันนี้ก็อาจจะใช้ที่บ้านไม่ได้นะครับไปใช้ได้ทุกทุกจังหวัดนะครับยกเว้นที่บ้านนะครับรวมถึงแต่ละคนนะครับสามารถที่จะจองสิทธิ์ได้สูงสุดคนละห้าสิบนะครับแล้วก็จากเดิมคราวที่แล้วเนี่ยต้องจองล่วงหน้าเจ็ดวันเนาะคราวนี้ครับพี่พึ่งอันนี้เขาปรับเหลือแค่สามวันเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของ รับตัวคูปอง e-voucher ได้ด้วยหกร้อยบาทต่อต่อต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการสนับสนุนค่าใช้จ่ายเรื่องของตั๋วเครื่องบินเข้ามานะครับผมส่วนไทม์ไลน์ถ้าเรามาไล่ดูกันนะครับก็จะเห็นว่าตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นช่วงที่ให้ทางผู้ผู้ประกอบการรายใหม่นะครับที่ต้องการเข้าร่วมโครงการเขาเข้ามาลงทะเบียนนะครับส่วนคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยนะครับยังไม่เคยใช้เลยเนี่ยอันนี้เขาให้คนทั่วไปนะครับประชาชนทั่วไปมาเปิดลงทะเบียนส่วนวันที่สามารถจองสิทธิ์ได้จริงๆเนี่ยครับก็คือ เราสามารถจองสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมนะครับแล้วก็เริ่มเข้าพักได้ ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมนะครับซึ่งสิทธิ์นี้เนี่ยก็จะ มีไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนปีนี้นั่นเองนะครับ
เห็นใครที่กำลังวางแผนเที่ยวสงกรานต์เนาะ ก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้แหละว่าเพราะว่าช่วงเวลาในการใช้สิทธิ์ก็จะตกแถวๆเมษาเหมือนกันทีนี้เราไปดูนิดนึงว่าจากมาตรการนี้ในเฟสที่สี่มันก่อให้เกิดการใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนที่เอาผลมาอัปเดตเพื่อที่จะได้คอยติดตามกันว่าแล้วในเฟสที่ห้า มันจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้สักแค่ไหนนะคะอย่างถ้าในเฟสที่สี่เนี่ยวงเงิน วงเงินที่รัฐสนับสนุนอยู่ที่ เก้าพัน ล้านถ้าเทียบกับเมื่อสักครู่นะคะเฟสที่ห้าวงเงินลดลงนะเพราะว่า เขาให้แค่ สองพัน ล้านแต่ว่า น่าจะมีกำลังการจับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้นแล้วกันทีนี้จากรอบที่แล้วค่ะเฟสสี่ใช้ วงใช้งบไปประมาณ เก้าพัน ล้านเนี่ยมันก่อให้เกิดยอดการใช้จ่ายรวมทั้งระบบแล้วกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ใน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านที่แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะว่า ส่วนที่ใช้เยอะๆเลยเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ ยอดของการใช้จ่ายค่าโรงแรมตรงนี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทก็ว่ากันไปว่า ไปพักโรงแรมจำนวนกี่แห่งก็ว่ากันไปซึ่งใน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยเป็นประชาชนเราจ่ายเองอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบ เป็นส่วนที่รัฐสนับสนุนให้ ก้อนที่สองที่เม็ดเงินตรงนี้เราวิ่งไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวการจองตั๋วเครื่องบิน จองตั๋วเครื่องบินเนี่ยรอบนี้ที่บาสบอกเมื่อกี้คือไม่มีแต่รอบที่แล้วมันก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านส่วนก้อนที่สามค่ะที่คนเอาเงินไปใช้หลักๆก็จะเป็นเรื่องของยอดการใช้คูปอง นะคะก็ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าล้านโดยเบ็ดเสร็จทั้งหมดรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน จากผลของหลายๆครั้งที่มีการออกมาตรการเราเที่ยวด้วยกัน เอ่อทางบริษัทหลักทรัพย์ก็มีการวิเคราะห์แหละว่าผู้ที่จะได้รับประโยชน์แล้วกันนะคะจากการมาตรการเหล่านี้หลักๆก็จะเป็นหุ้นกลุ่มโรงแรมที่ได้ประโยชน์ซึ่งมีการคาดการณ์แหละว่า ผู้ประกอบการของโรงแรมไทยน่าจะสามารถรักษาตัวอัตราเฉลี่ยรายได้หรือว่าค่าห้องค่าต่อการเข้าพักเนี่ยเอาไว้ได้เท่าๆกับปลายปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นแนวโน้มว่า จากอุตสาหะจากมาตรการที่รัฐเข้ามาช่วยเหลือน่าจะช่วยกระตุ้นหรือว่าส่งเสริมให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยให้ค่อยๆฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะโอเคงั้นเราไปข่าวสุดท้ายค่ะ ข่าวสุดท้ายเป็นเรื่องของชิป ชิปหมายความว่าช่วงก่อนหน้านี้สักประมาณปีที่แล้วเราจะได้ยินกันคุ้นหูมากๆเลยว่าชิป ขาดแคลนชิปขาดแคลนไม่ว่าจะสำหรับเอาไปทำอุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าพวกรถยนต์ อี วี ต่างๆแต่วันนี้ข่าวกลับข้างค่ะ กลับหัวกลับทางเลยว่าชิปกำลังล้นตลาดจริงป่ะคะบาส
ใช่ครับก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งนะครับก็เริ่มเข้ามาตั้งข้อสังเกตแล้วนะครับว่าอุตสาหกรรมชิปมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์ตอนนี้นะครับกำลังประสบปัญหาเนื่องจากปริมาณคำสั่งซื้อชิปแล้วก็ ความต้องการชิปเนี่ยตอนนี้เริ่มลดลงนะครับก็เลยทำให้หลายๆบริษัทนะครับเริ่มประสบปัญหานะครับจากก่อนหน้านี้อย่างที่พี่พี่เพิ่งเล่าเลยครับว่าอุ๊ยเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยความต้องการชิปเนี่ยสูงมากจนชิปขาดแคลนแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มที่จะล้นตลาดนะครับล้นโกดังกันแล้วนะครับโดยถ้าเราไปดูในฝั่งของ Samsung นะครับเขาก็มีการเปิดเผยนะครับมีการรายงานออกมาว่าตอนนี้เนี่ยกำลังสูญเงินไปกับชิปทุกตัวที่ผลิตออกมาและผลขาดทุนจากการดำเนินงานโดยรวมของ ของบริษัทเหล่านี้ครับคาดว่าจะสูงถึงประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยสินค้าคงคลังถือว่าเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญนะครับของความต้องการชิป หน่วยความจำนะครับซึ่งสินค้าคงคลังเนี่ยขณะนี้นะครับของ Samsung นะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณสามเท่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างชัดเลยว่าตอนนี้ ชิปในโกดังของ Samsung เนี่ยค่อนข้างจะเยอะความต้องการเนี่ยมันน้อยลงในขณะที่ถ้าเราไปดูทาง Micron ครับผมผู้ผลิตชิปหน่วยความจำรายสุดท้ายในสหรัฐตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับความต้องการชิปที่ลดลงอย่างมากนะครับผมซึ่งทางบริษัทเนี่ยประกาศลดงบประมาณสำหรับโรงงานแล้วก็อุปกรณ์ใหม่ๆนะครับเมื่อปลายเดือนที่แล้วขณะที่ทางด้าน Hynix นะครับผมผู้ผลิตชิปในเกาหลีใต้ก็ได้มีการประกาศลดการลงทุนแล้วก็ลดขนาดการผลิตลงด้วยเหมือนกันครับพี่พึ่งครับ
โอเคค่ะ จากข่าวนี้พี่ต้องบอกว่าเรายังไม่มีข้อสรุปนะคะว่าชิปกำลังจะล้นตลาดจริงหรือเปล่า แต่เราแค่อยากเอาความเคลื่อนไหวของวงการนี้มาอัปเดตให้ฟัง เนื่องจากมันสอดคล้องกับปีที่แล้วที่มีข่าวว่าชิปกำลังขาดแคลน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากให้ไปติดตามต่อก่อน นั่นก็คือว่าเอ่อจากฟังข่าวมากำลังซื้อของคน ทั่วโลก จะเป็นอย่างไร จะค่อยๆลดลงไหมในบางประเทศ หรือจะมีการฟื้นตัวบ้างในบางประเทศ อันนี้เราอยากให้กลับไปติดตามข่าวนะคะ ซึ่งกำลังซื้อที่ว่าก็จะสะท้อนกลับไปว่าคนมีการใช้จ่ายที่ลดลง เมื่อมีการใช้จ่ายที่ลดลงก็จะไปกระทบกับผลประกอบการของบริษัทที่เป็นผู้ผลิตชิป เพราะฉะนั้นอันนี้เราอยากให้กลับไปตามต่อ กับอีกเรื่องนึงที่อยากให้ติดตามอย่างใกล้ชิดเช่นกันนั่นก็คือว่าภาคการ เอ่อทางประเทศของจีนที่เริ่มมีการเปิดประเทศ การเปิดประเทศของจีนนี้จะช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมต่างๆได้มากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงอุตสาหกรรมชิปนี้ด้วยนะคะ งั้นมีสองเรื่องที่ให้ติดตามต่อค่ะ งั้นวันนี้สรุปข่าวของเดือนกุมภาพันธ์เรารวบรวมมาให้ห้าเรื่องนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่คิดว่าอยากจะติดตามเป็นข่าวว่าในแต่ละเดือนมีความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร หรือสถานการณ์การลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆจะเป็นอย่างไร ก็กดติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube Channel นี้นะคะ หรือว่าไปติดตามเราได้ที่เว็บไซต์ของ K WEALTH นะคะ หรือไปกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ B ของธนาคาร Kasikornbank ก็ได้ นั่นคือ ไลน์ KBank Live ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ